สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะเด็กๆพูดถึงการมาร่วมงานกับการเปิดแมตช์ยิ่งใหญ่วันนี้เลยค่ะ
ครับผมก็เป็นการร่วมงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับ เป็นงานที่บอกเลยว่าพิเศษมากๆสำหรับทุกคนเลยนะครับ The Match
มันเป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว ของปี 2022 ที่สุดแล้วครับอีเวนต์นี้
แมนยูแล้วก็แฟนลิเวอร์พูลพลาดไม่ได้เลยครับ
ใช่ครับผม
จริงๆไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยเพราะว่าแบบมันกว่าดูที่บ้านแน่นอน
แน่นอน
ใช่แน่นอนดูแบบเพื่อนๆ
ใช่ครับ
เสียงเชียร์นี่แบบกระหน่ำแน่นอนสนุกแน่
เหมือนเป็นที่ทุกคนรอคอยพอมันจัดขึ้นจริงที่ประเทศไทยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างครับ
เอาจริงๆครับผมว่ามันเกินฝันมากเลยครับที่ทีมระดับโลก 2 ทีมที่เป็นมีประวัติศาสตร์ร่วมกันอย่างยาวนานจะมาเตะด้วยกันที่หน้าเราแล้วในประเทศไทยแล้วก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆครับอยากรอดูแล้วครับ
เป็น 2 ทีมที่แบบมีแฟนบอลเหนียวแน่นที่สุดแล้ว
ในประเทศไทย
สองทีมที่สุดแล้วครับผมก็ดีใจมากๆ แล้วก็ตอนรู้ข่าวครั้งแรกคือแบบยังช็อกอยู่เลยว่าแบบ
จริงปะวะ
สุดยอดแบบ impact เราแบบไปไกลขนาดนั้นแบบมันสุดยอดมากก็ตื่นเต้นดีใจมากครับ
จะมีโอกาสได้ไปดูในสนามด้วยไหมคะ
ใจผมอยากไปดูในสนาม
ใช่
ใจไปแล้วครับ
แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกดูก็สามารถดูได้ที่จอใหญ่ๆเลยนะครับโรงหนัง SF นะครับ 47 สาขาทั่วประเทศหรือว่าลูกค้า AIS นะครับ AIS 5G Play ครับ
ใช่ครับผม
อย่างปกติอะค่ะเราสี่คนนะคะได้ดูพวกแมตช์แดงเดือดอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
โอ้โห
โอ้ยดูครับปีนี้
ดูตลอด
ดูตลอดเลยครับ ดูตลอด
แต่ปีนี้ปิดไวนิดนึงครับ
แล้วแต่ว่าเราสองคนนี่
ทำไมฮะ
ดูยังจบนะฮะ
ใช่ครับ
ไปกลับนี่ 90 นะครับผมโอ้โหผมแบบ
ส่วนเราอะ
ดูถ้าเป็นช่วงแดงเดี๋ยวผมจะเลือกดูคู่อื่นนะ
ดูคู่อื่นไปก่อนแล้วกันแก้ขัด
แล้วอย่างเนี้ยเราอะอยู่เป็นแมตช์ที่แบบลิเวอร์พูลกับแมนยูเนอะซึ่งก็เป็นคู่แข่งกันตลอดแล้วเราสี่คนนี่คือมีแบบว่าส่งอะไรยังไงกันบ้างไหมคะ
ก็จะคุยเล่นกันอย่างนี้แหละครับ
หยอกหยอกๆกันหยอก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 ๆเล่นๆกันแซวๆกัน
เขาก็มีชื่อแก๊งของเขาฮะ
จริง
แก๊งอะไรฮะ
แก๊งมือเปล่าครับ
ย้ำเก
ติดใจติดใจเล่นตั้งแต่ตรงนู้น
พี่โอมยังไงบ้างเราเนี่ยแฟนของแมนยูเราอยากเห็นอะไรว่าจะมีแบบสักลูกยิงเข้าหรืออะไรยังไงไหมครับ
อย่างแรกเลยผมอยากเห็นโรนัลโดยิงต่อหน้าต่อตาสักครั้งในชีวิตเลย แล้วก็ผมอยากเห็นนักเตะแมนยูครับ
เออ
เล่นกันแบบเต็มที่มากๆ แล้วก็สู้สู้ตาย แล้วก็อยากเห็นพัฒนาการของการเปลี่ยนโค้ชว่าพอเปลี่ยนโค้ชแล้วเนี่ยเทนฮากมารอบแรกจะเป็นยังไง แนวทาง way ของทีมจะเป็นยังไงจะพอจะต่อสู้เจอร์เก้นคล็อปได้บ้างไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนพวกเราก็เข้าไปดูแนวรุกสามประสาน
ใช่ครับ
อย่างเมามันนะแบบเครื่องจักรสีแดง
อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
ผมไม่ประมาทเพราะว่าถึงกองหน้าเราพลาดไปเราก็ยังมีอาริซองอยู่นะ
ใช่ไหม
อย่างแฟนแมนยูเนอะเรามั่นใจในโค้ชคนใหม่มากแค่ไหนคะ
มั่นใจดีครับก็ มั่นใจครับมั่นใจก็เพราะแบบ
แต่ในช่วง3
<laughs>
3 4คนที่ผ่านมาก็ รุ่มๆดอน
ซึ่งคนเนี้ยเอาจริงๆก็อาจจะแบบพลิกไปเลยก็ได้พลิกไปแบบแมนยูอาจจะแบบรุ่งขึ้นมาอีกครั้ง
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับโอ้โห
ครับ
แต่ไปเช็คประวัติมาเนี่ยเทนฮากนี่เขาเก่งมาก
ใช่
เก่งมากเก่งมากๆ
เรารอดูสไตล์บอล
รอดู
ไม่แน่อาจจะกลับมาครับผม
ในฐานะที่แบบว่าตอนนี้เป็นยุครุ่งเรืองของลิเวอร์พูลเนาะขอฝั่งลิเวอร์พูลขิงใส่แมนยูนิดนึงแล้วกันค่ะ
ขอให้ขิงใส่เต็มที่เลยครับ
มาเลยครับเล่นมือใหม่ก็ได้
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ไม่รู้มันจะเดือดอยู่ฝั่งเดียวหรือเปล่าแล้วก็เป็นอยากให้สูสีมันจะได้แบบ เวลาแลกกันยิงอย่างเงี้ยมันสนุก มันเดือดอยู่ฝั่งเดียวมัน
ไม่หนุก
อยากให้แบบอยากให้แลกกันยิงมันจะได้มันผัดกันเท
แบบเพนัลตี้
ใช่เลยครับผม อยากให้มีลูกโทษด้วย
คาดหวังสกอร์อยู่ที่เท่าไหร่ครับรอบนี้เล่น
ไปพี่สกอร์ในโรงอ่ะ
สกอร์ในโรง
สกอร์ในโรง
สกอร์ในโรงมันผมว่า น่าจะ3-3แล้วก็ไปเตะลูกโทษกันต่อ
พูดดีพูดดีพูดดี
ตายแล้ว
กลัวไหมคะโรนัลโดเนี่ย
ไอ้นะครับ
กลัวโรนัลโดไหมคะ
กลัวโรนัลโดไหมจริงๆก็ ต้องถามว่า
โรนัลโดกลัวซาร่า
ใช่ โรนัลโดเขากลัวซาร่าหรือเปล่า
ซาร่ากลัวรามอส
จี๊ดเลย
เจ็บเลยอ่ะรู้สึกเจ็บไปถึงหัวไหล่
แต่ตอนแรกผมตอนที่ลิเวอร์พูลลุ้น4แชมป์อ่ะใจผมเชียร์แมนยูใช่ไหมแต่ว่าผมมีความแบบอยากให้ลิเวอร์พูลได้4แชมป์นะแบบมีความเชียร์เพราะว่ามันจะเป็นประวัติศาสตร์ของลีกอังกฤษเลยที่แบบทีมทีมมันได้4แชมป์ถ้วย4ถ้วย ตอนแรกอยากให้ได้มากเลยแบบส่งกำลังใจช่วยแต่พอไม่ได้ เรารู้สึกดีใจมากกว่านะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เฮ้ยเราสองคนก็ยังมีมือนะมีถ้วยสองถ้วย
กลับมามือวนกลับมามือ
แต่เขา
เรารอดูกันซีซั่นนี้
ใช่ครับแต่เขาพูดเนี่ยถึง4แชมป์แต่ว่าเราก็ต้องอย่าลืมเลยว่าเขาเนี่ยเป็นทีมแรกที่ได้ triple แชมป์นะ triple แชมป์ใหญ่พรีเมียร์ลีกยูฟ่า FA โอ้โหแบบ เราตอนนั้นเราก็โอ้โหเราโอ้โหเขายิ่งใหญ่มากเลยนะ
รีบตามมานะ
ครั้งนี้ค่ะคือไม่ใช่แค่แมนยูเท่านั้นแต่ว่ามีแจ็คสันด้วย ความพิเศษ
ครับผมก็ อากาเซ่นะครับ
อากาเซ่
ก็ใครที่เป็นแฟนแจ็คสันนะครับก็สามารถมาดูได้นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
daddy เขามา
โชว์เต็ม max เลยครับ1ชั่วโมงเต็มเลย
daddy ดัง
daddy ดัง daddy ดัง daddy ดัง
Daddy เพิร์ธก็มา Daddy โอมก็มา Daddy ฟอสก็มาเหมือนกันนะครับผม
ตายแล้ว
อันนี้ก็อยากรอดูเหมือนกัน
รอดู
อยากเห็นเป็นแบบว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะได้ดูศิลปินเกาหลีเหมือนกันครับ
คือก็เคยเห็นในอินเทอร์เน็ตที่เขาแบบ performance สุดๆ
สุดยอดนะ
ใช่ใช่ถือว่าสุดยอดระดับโลก
ฝากกิจกรรมดีเลยตรงนี้ครับฝาก
ฝากแมตช์นี้นะคะ
ฝากแมตช์ ฝากคนชมดู
ครับก็อยากให้ทุกคนมาดูนะครับ The Match ในครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดู Daddy Agase นะครับผมแล้วก็ดูแมตช์ลิเวอร์พูลแมนยูนะครับรับรองว่าเต็ม steam จุใจแน่นอนครับ ดูได้หลาย ๆ ช่องทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่สนามเลย หรือว่าจะดูในโรงหนัง SF จอใหญ่ ๆ นะครับ AIS Play 5G นะครับผมก็สามารถดูได้ดูฟรีนะครับเฉพาะลูกค้า AIS นะครับผม แล้วก็มี AIS VR ด้วยครับ360องศานะครับดูแบบ เขาเรียกว่าไง
ครบรถ300 315
องศาเลยครับ
ครับ